กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางอรอุมาบุญศิริ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬเขต 2 พรรคภูมิใจไทย ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านอนุทินชาญวีรกูล และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านทรงศักดิ์ทองศรี ในการเร่งรัดกรมที่ดินให้รีบดำเนินการเดินออกสำรวจโฉนดที่ดินให้พี่น้องประชาชนที่ยังขาดแคลนที่ดินทำกิน 69 จังหวัด รวมถึงจังหวัดบึงกาฬด้วยนะคะ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มความเท่าเทียม เพื่อให้พี่น้องสามารถเข้าถึงการเยียวยาของภาครัฐ ในกรณีของการประสบภัยพิบัติต่างๆ ทำให้สามารถใช้เป็นหลักประกันในการยื่นกู้เงินในระบบ เพื่อต่อยอดในการทำธุรกิจ แต่น่าเสียดายนะคะท่านประธาน ที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการที่ดิน ทรัพยากรดิน และการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก โดยงบประมาณแค่เพียง 3,930 ล้านบาท เพราะพี่น้องกลุ่มนี้มีจำนวนมากและส่วนมากยังไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน ในส่วนของการเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดินทำกิน ทั้งที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลน แม้ว่าที่ผ่านมาแล้วจะสามารถออกโฉนดได้มากถึง 14 ล้านแปลงนะคะ และก็ในเป้าหมายในปีนี้ 2568 ก็มีเป้าหมายในการออกโฉนดมากถึง 86,000 ล้านแปลงสำหรับแนวทางในระยะต่อไปยังคงเหลือเอกสารสิทธิ์นะคะที่รอการออกโฉนดมากอีกถึง 561,989 แปลงนะคะ ซึ่งประธานคะซึ่งกรมที่ดินคาดว่าที่ดินเอกสิทธิ์เหล่านี้ที่ยังรออยู่นี้จะสามารถดำเนินการเดินสำรวจและออกโฉนดได้ภายในเวลา 7 ปี ซึ่งที่ฉันมองว่ามันนานเกินไปกับท่านประธาน รัฐบาลควรเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในการจัดสรรงบประมาณ การแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาปรับปรุงวันแมปฐานข้อมูลที่ดินให้มีความแม่นยำระหว่างหน่วยงาน กรมที่ดิน ป่าไม้ ส่วนท้องถิ่นหรืออื่นๆ อันนำไปสู่ข้อพิพาทที่ทำให้เกิดการล่าช้าในการให้บริการประชาชน ท่านประธานคะ ในการออกโฉนดครั้งนี้ นอกจากประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดแล้ว ทางภาครัฐเองยังได้เรียกเก็บภาษีที่ดิน ภาษีโรงเรือน ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับภาครัฐอีกทางหนึ่ง ท่านประธานคะดิฉันอยากจะฝากนำเรียนท่านประธานไปยังสำนักงบประมาณให้เข้าใจถึงความเดือดร้อนและการรอคอยของพี่น้องประชาชน ที่อยากได้เอกสารสิทธิที่ดินทำกิน ได้โปรดจัดสรรเพิ่มงบประมาณในการบริหารจัดการที่ดิน ทรัพยากรดิน และการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มากเพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในงบประมาณถัดไป เดือน การศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนในสังกัด องค์กรปกครองท้องถิ่น อาหารกลางวัน นมเด็ก เบี้ยผู้สูงอายุ ผู้พิการ และอีกหลาย ๆ ส่วนที่อยู่ในความดูแลของอปท.ทำให้เงินที่เหลือใช้จ่ายในโครงสร้างขั้นพื้นฐานมีไม่ถึง 15% ค่ะท่านประธาน ท่านประธานคะงบประมาณแต่ละปีในองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่ได้รับ จึงยังไม่สอดคล้องกับปัญหาในแต่ละพื้นที่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในสำหรับเป็นปัญหาในการบริหารงานของเทศบาลและอบต.ดิฉันจึงฝากท่านประธานไปยังสำนักงบประมาณ เพื่อพิจารณาในการจัดสรรงบให้ตามเป้าที่กำหนด 35% หรือพิจารณาตามขั้นบันไดทุก 2 ปีขึ้นไป ขึ้นเป็น 1% จาก 29.43 ไปจนกว่าจะแตะเพดาน 35% ตามรัฐธรรมนูญกำหนด ถ้าท้องถิ่นเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความเจริญก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญตามไปด้วยค่ะท่านประธาน ขอบพระคุณค่ะ